สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน พามาชมวิวยามเช้านะคะเนาะ โอ้ยสะพาน รถไฟฟ้า สวยมาก ชมสวนผักพอเพียงด้วยค่ะ ด้วยเบิ่งดูนี่ ขยายได้เยอะ โหระพา ข่านี่ขุดสามสี่ครั้งแล้วจ้ะ กินตลอด กำลังขยาย ดินเขาหน่อย ผักแพรว หัวเสือ บักพริกกำลังงาม บ่แม่นหน้าเขาแต่ว่า กะ ก็งามอยู่จ้ะ เฮา พลูคาวนี่ เราใส่ปุ๋ยเอาเนาะค่ะเนาะ พลูคาว อันนี้ขมิ้นนะคะ ขมิ้น ใบหอมเปรย์ ใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะ ข้าว อันนี้อิหยังก็ อ่า อิหยังน้อนี่ ขิง เอ่อ อิหยังก็ เออ ผักแพรว ผักแพรวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขมิ้นเนาะค่ะ ที่แรกนึกว่าขิง มันบ่แม่น ขมิ้นขึ้นเนาะค่ะเนาะ ขมิ้นน้อยบ้านเรา นี่บักหุ่ง คิดว่าต้นนี้สิได้กินหมากอยู่จ้า <laughs> ทุกคนจ้า มีต้นนี้แหละ งามสุด นอกนั้นบ่รอดเบิด จะเอาดินมาใส่แล้วก็สิเอาปุ๋ยมาใส่เขาอีก นี่จ้ะ เราก็เอาในมันมาหว่านเบี้ยมันก็ขึ้น ก็กระชายแล้วก็ขุด หลายรอบกินตลอดแหละจ้ะ มันบ่ได้ลงหัวดอก แต่ว่าเราก็ค่อย พอได้มีกินมา อันนี้ อัน อันนี้ อัน ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ สวนสักผักพอเพียงของเรา จะโหระพา กระชายนะจ๊ะ ช่วงนี้ไคแน่มีฝน อันนี้ อันนี้ อันนี้ตะไคร้ หอม อันนี้ตะไคร้น้อยบ้านเราเนาะค่ะ รสชาติมันจะต่างกัน อันนี้จะกลิ่นหอม บ้านเราเนี่ยจะกลิ่นหอมเหมือนรส อ่า ชาติของหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โหระพา ค่ะ บักพริกนี่ แง่กัน พอเพียงค่ะ <laughs> บักพริกกับกระชายแง่กันอยู่จ้ะ บักพริกแง่กันอยู่สามสี่กษัตริย์ บักนัดอีกจ้ะนี่ ทุกคนจ้าเบิ่ง จ้ะ อันนี้แม่ ต้นแม่เขาห้าสิบบาทนี่จ้ะ ขยายลูกขยายหลานเต็มไปเบิดน้ำเป็นหมากแล้วก็หูด หูดเอาปลูกสินะคะ แพรวนะคะเนาะ จ้ะ เด็ดจังซี่เขาก็แตก พริกนี่จ้ะ ขะแยงนี่จ้ะ กินหลายจนโป่งนำบ่ทัน หอม หอมไปเรื่อย เดี๋ยวจะรอให้เขาเป็น เป็นหมากแล้วเราสิได้ขยายอีกเนาะค่ะเนาะ รอให้เขาเป็น เอ่อ แตกกิ่งแตกง่ายกัน เก็บได้นะคะ อันนั้นบักนัด ไอ้ น้ำผึ้งนะคะนะ น้ำนม น้ำนม อันนี้ อันมิมนี่ค่ะ บักนัดน้ำมิมจ้ะ เก็บได้จ้า แวะมาเก็บสวนผักพอเพียงเราได้เลยค่ะ เพียลงอีกแล้วพี่น้องจ้า นี่ค่ะ มันจะเป็นจั่งซี้นี่ นี่แอดจะปล่อยมันลูกแก่ก่อนเนาะค่ะ ลูกแก่แล้วเขาก็จะหูดแล้วก็หว่านนี่ค่ะ เห็นบ่ ระเบิดระเบิดระเบิดจ้ะ บ้านเสร็จเรียบร้อยสั่งจองหมดแล้วค่ะ ตึกเนาะค่ะเนาะ นี่อุปกรณ์เฮาจ้ะ สะอาดสะอ้าน เคลียร์พื้นที่ตรงนี้มันกว้างขึ้น เฮาขยายไปพุ่น นี่จ้ะ รอให้เขาฟื้นสะระแหน่มัน มัน มันใบกูดเนาะค่ะเนาะ บ่รู้มันเป็นอิหยัง มันเป็นหนามอยู่ใด นี่จ้ะ เขาขยายนี่ ไอใบ ใบ ใบ หูเสียนะจ๊ะ มันเป็นหูเสียแล้วนะ มันใบหูน้อยๆแล้วนี่ กินหลาย แล้วก็เขากำลังปรับตัวใหม่เนาะค่ะเนาะ กำลังใส่ปุ๋ยลงไป เหลืองจักหน่อย อันนี้คือนางเลิศเด้อจ้ะ นางเลิศจ้ะ นางเลิศนี่หัวเสือ นางเลิศนี่ก็กินไปสองรอบเลยค่ะ กินแกะเอาใบมันไปกิน ตัดเอาใบมันไปกินเนาะค่ะเนาะ เขากำลังงาม ก็เลยบ่กล้ากินเขาหลายจ้ะ รอให้เขาขยาย มันขยายง่ายอยู่จ้ะ มันเพราะว่าถ้า ถ้าเขาติดแล้วมันขยายง่ายอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเอาดินมาใส่อีกจ้ะ กระชาย กระชายมันก็ขยายง่ายนะคะเนาะ ต้นหอมจ้ะ ตัดกิ่งไอ้ต้นโหระพานะคะเนาะ จ้ะ กินหลายรอบแล้วค่ะ มันแย่กัน นี่คือน้องใหม่ผักปังนะคะ คุณปัง บ่มีห่านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด ตะไคร้กับบุกแซมๆกันไปนะคะ หอม นี่ก็มีจ้ะ เอาในมาหูดกะชิงใบไผ่นะจ๊ะ กินจนบ่ <laughs> กินจนปุ้งน้ำ กินจนปุ้งน้ำบ่ทัน ทุกคนจ้า นี่ค่ะ คุณปังนะคะนะ คุณปัง สามกษัตริย์ สี่กษัตริย์ ห้ากษัตริย์แย่กันอยู่นี่ หอมไปเรื่อย เพราะว่าเราหูดใบแล้วเราก็หว่าน เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิงดให้น้ำ เพราะว่ามันตาย มันแย่กันหลาย มันตาย ขิงใบไผ่เสียดาย เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ ผักแพรวนะคะเจ้า เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ให้นำหน่อยเด้อจ้า ทุกคนจ้า จ้ะ ก่อนออกไปขอนิ้วโป้งแตะหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ เข้าหน้าหนาวแล้วจ้า เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศเย็นสบายจ้ะ กำลังอุ่นปุ๋ย กำลังอุ่นปุ๋ยนะคะนะ พริกเป็นไง มันขาดแต่ดินนะจ้ะ ดินหน่อยเห็นบ่ เห็นแต่ดินหน่อยจ้ะ แอดก็บ่ใครมีเวลาทำคลิปนะจ๊ะ ออกพรรษาแล้วนะคะจ้ะ งามบ่จ้า แวะมาเก็บได้นะคะ สวนผักพอเพียงของเรา จ้ะสวยมาก เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัดกินเขากำลังอ้วกำลังสะอุกสะอุยอ้วปุยเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ ทุกคนจ้า มัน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 เป็นข่าน้อยนะคะเห็นบ่ เนาะ เป็นข่าน้อยแต่ว่า แซ่บหลาย ตำตำแจ่วบอง ทรงเครื่องหรือเราปรุงเครื่องอย่างไรกลิ่นเขาจะแรงมากหอม นี่จ้ะเป็นข่าน้อยเนาะค่ะเนาะมันจะหอมกลิ่นแรงกว่าข่าข่าใหญ่เนาะค่ะเนาะ รสชาติเขาจะกลมกล่อมกันเอ้ยอันนี้ต้นอิหยัง อ๋อ อิหยังล่ะมันก็ผักแป้นนะจ๊ะเนาะ เอ๊ะแม่นบ่อืมๆๆแม่นเนาะค่ะเนาะเห็นบ่หน่อมันเดี๋ยวดินมาโปะเขาอีกใส่ปุ๋ยเข้าไปอีก พื้นที่มันน้อยทุกคนจ๋า นี่จ้ะ งามหลายขมิ้นนี่ติงามคักจักหน่อยก็ฤดูเขาสิลงหัวแล้วนะจ้ะ จักหน่อยก็ฤดูเขาลงหัวแล้วขมิ้นจ้ะพวกขมิ้น ขมิ้นจะลงหัวกระชายคือกันเนาะค่ะเนาะเพราะพืชลงหัวนี่ถึงฤดูเขาเขาจะลงหัวใบมันจะเหี่ยวแห้งไปเลยนะจ๊ะ โอ้สาธุเด้อดกๆเด้อนี่ ต้องใช้บักหุ่งแม่ หุ่งเตี้ยคักเพราะว่าแอด ซื้อพันธุ์ซื้อลูกสุกมันมากินแหมจ้ะซื้อลูกสุกมันมากิน เตี้ยๆคิดว่าเตี้ยนะเพราะว่าลูกนี่น้อยยาวๆ หุ่งสุกนี่จ้ะ มันหลายต้นแต่ว่าแอดเลือกเอาไว้ต้นเดียวเพราะว่า เราพยายามเลี้ยงเขาให้มันดีนะจ๊ะ ว่าสิรอดบ่รอดน้อเนาะ แอดก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่เขาไว้นะจ๊ะ เพิ่งสิเห็นนี่แหละจ้ะปลูกมาจักปีแล้วเพิ่งจะเห็นมันต้นใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นี่ค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเป็นหมากเดี๋ยวแอดจะทำคลิปโชว์ไปเรื่อยๆนะคะเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งมาชมสวนผักพอเพียงของแอดเนาะค่ะเนาะ งามหลายโอ้เทิงลมพี่น้องจ้า บรรยากาศก็ได้ วิวดีดี จ้ะงามงาม แวะมาเก็บเด้อผู้ใดอยากก็ได้ จ้ะวิว ภูเขา ยามมื้อเช้านี่หมอกหน้าหนาวนี่คัก หมอกเพื่อนบ้านทำความสะอาดแต่ก่อนก็เป็นสวนผักคือกันจ้ะ ย้ายไปพู้นแล้วตั้งแต่เพิ่นมาปลูกบ้านใหม่ สร้างคอนโดใหม่ เต็มหมดแล้วค่ะนี่ เต็มหมดแล้ว ว่าสิจองจองบ่ทันดอกบ่มีเงินจอง <laughs> ได้แต่เบิ่งล่ะจ้ะ อยู่บ้านเฮาบ่ได้ดอกบรรยากาศดีปานใดก็ตายบ้านเฮาสู้บ้านเฮาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ให้นำในเด้อเดี๋ยวคลิปนี้แอดขอลงไว้ก่อนจ้ะทำงานก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ